นี่ตอนนี้สั่งของมาจากเว็บ Shopee เป็นไม้กันสั่น ที่ใช้ถ่ายวีดีโอกับโทรศัพท์ สั่งวันศุกร์ได้วันอาทิตย์ ข้างในก็มีอะไร ข้างในมีใบอะไร เอกสาร อ่านไม่ออก ตัวหนังสือเล็กเกิน ใบเสร็จ แล้วก็มีกล่องอย่างนี้ โอเค แกะดูเลยไหม เป็นกล่อง funsnap ไม้กันสั่น ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่ากิมบอล ข้างในก็จะเป็นกล่อง ดึงออกมาเลย นี่ออกมาแล้ว มีเอกสารอะไรที่เกี่ยวข้อง มีใบนี้ใบหนึ่งเป็นคู่มือ อันนี้อะไร อันนี้เป็นภาษาจีน อ่านไม่ออก
อืม
ตัวนี้ อันนี้คืออะไร Quick Start คู่มือการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ ตัวนี้ภาษาอังกฤษ
ภาษาจีน
ตัวนี้ภาษาจีนอ่านไม่ ออก
Start step one take out catcher from เก unlock
ตัวนี้เป็นคู่มือ
เขาต้องทำตามอันนี้
อะไร ทำตามตัวนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็มีคู่มือการใช้งาน เนี่ย เอาแกะดูข้างในมีอะไร นี่ก็เป็นไม้ในลักษณะนี้ มีอะไร อันนี้แบตเตอรี่หรือเปล่า
อันนี้แกะดูดิ
เอาแกะดู อันนี้คือแบตเตอรี่ อะไรนี่ ขาตั้ง นี่คือ นี่เป็นขาตั้งเล็กๆ อันนี้คืออะไร ไม่เข้าใจ เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเป็นไม้ อ๋อ มันมาชุดอย่างนี้ ตัวนี้ปุ่มเปิด ตัวนี้ใช้ยังไงเนี่ย ตัวนี้สายชาร์จ สายชาร์จเหมือนกับโทรศัพท์ คล้ายๆกับสายชาร์จ Android
Open fit your phone เอาโทรศัพท์มา
อ๋อ ก็ไปเอาโทรศัพท์เครื่องข้างในมาดู
ต้องทำตาม
เดี๋ยวต้อง ซื้อมาใหม่ๆแกะกล่องดูก็จะลองทำตามดูว่า ข้างในมันมีแบตไหมเนี่ย เปิดปิดอะไรยังไง ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ต้องแกะออกหรือเปล่า
มันเป็นขั้นตอน อันนั้นอะไร ก็ใส่ แนวไหนล่ะ
แนวนอน ถ้าใส่แนวนอนก็ใส่อย่างนี้เลยเหรอ บ่แม่นว่าเอาคีบแล้วมันจะเอียงให้ไม่ใช่บ่ เอาคีบอย่างนั้นถ้ามันเอียงมันก็จะเอียงให้ เออ ถ้าแนวนอนก็บิดมาอย่างนี้เลย ตัวนี้มันก็จะไม่หมุนขึ้นเหรอ
เดี๋ยว มันต้องมีวิธีล็อกใช่ไหม
ตัวนี้น่าจะหมุนขึ้นเลยไหม
หรือว่าต้องใส่ให้พอดี
เออตัวนั้นอยู่ตรงกลางแหละ ต้องอยู่ตรงกลางแหละ แล้วไง แล้วไง อะไรยังไง ไม่เข้าใจ
ต้องหาวิธีใช้ให้มันเป็นแหละ
ต้องไปดูรีวิวคนที่เขาเคยใช้หรือเปล่า หรือมันจะอยู่ท่านี้ มันน่าจะอยู่ท่านี้
มันน่าจะล็อกได้ใช่ไหมล่ะ อืมโอเค
มันยังไม่ได้เปิดแบตมันยังไม่ทำงาน
The phone
ไอ้พวกสติกเกอร์พวกนี้ไม่ต้องดึงออกเหรอ
สมมติเปิดใช่ไหม
เออ เปิด
อ๋อ
แล้วยังไง
ยังไงอ่ะ
ต้อง control ด้วยปุ่ม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ร้องใหญ่เลย
อ๋อ เอาใหม่
แล้วไง
เอาใหม่
อืม
อ๋อ
อ๋อ ตัวนี้มุมก้มมุมเงย
ใส่ใหม่
อะก็ได้ของประมาณชิ้นนี้ ยังใช้ไม่เป็นอยู่ หาความรู้เพิ่มเติมก่อน สวัสดีครับ